สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Socialcam ก็ไม่มีอะไรครับ ไม่เคยถ่ายคลิปตอนปั่นให้ดูเนาะ ก็จะบอกว่าเนี่ย เหงื่อปะ ก็ ปั่นได้ 30 นาที ปกติเป็นคนเหงื่อออก ยากนะครับ แต่ถ้าเรา กินผมกินไอตัวไดมาเบิร์นนะครับ มันก็ช่วยให้ ปั่นแค่5 นาทีเหงื่อก็ออกละ ไหนๆก็ปั่นแล้วก็ให้มัน ได้ใช้ แรงเยอะๆหน่อย ก็ไม่มีอะไรครับทุกวันก็มานั่งปั่น ตื่นเช้ามาต้องมาเล่น Facebook Instagram อยู่แล้ว เปลี่ยนที่เล่นจากบนเตียงมาเป็นเล่นบน จักรยาน มันก็เท่านั้น เพื่อนๆที่ อยากลดน้ำหนักก็ ลองดูครับ เปลี่ยนที่เล่น นะครับ ยังไงเราก็เล่นกันทุกวันอยู่ละไอ้โลกออนไลน์เนี่ย เสียเวลาเล่น10 20 30 นาทีก็ เล่นแล้วให้มันได้เหงื่อเหมือนผม เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ รักนะจุบุจุบุ